ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง LINE แอดดวงพยากรณ์นะคะจะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจันจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 15 พฤศจิกายน ปี 2566 ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะหรือเกิดระหว่างวันที่ 15 ธันวาคมถึง 13 มกราคมก่อนอื่นเลยค่ะ อาจารย์ใช้ไพ่ยิปซีนะคะในการทำนายดวงชะตาตามจักรราศีแล้วก็เป็นลำดับของผู้ที่เกิดราศีธนูนะท่านใดเกิดราศีธนูคะให้คุณตั้งจิตอธิษฐานร่วมกันสับไพ่9ครั้ง เลือกไพ่12 ใบ 12 ตำแหน่งตามตำแหน่งจักรราศีถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 จากนั้นก็เลือกไพ่12 ใบค่ะ การทำนายในแบบนี้นะคะ อาจารย์บอกแล้วว่าทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปไม่ได้เจาะจงนะคะ ว่าเป็นดวงชะตาของชาวราศีธนูท่านใดหากว่าท่านใดที่รับฟังอยู่แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัวเจาะลึกในเรื่องต่างๆ กับคำถามกับแนวทางต่างๆ ในการใช้ชีวิตติดตามจากราศีนะ สอบถามเข้ามาได้ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้ค่ะ รวมทั้งท่านใดที่มีความสนใจในการเรียนรู้การทำนายดวงชะตา ด้วยไพ่ยิปซีเรียนรู้ง่ายเข้าใจง่ายใช้งานได้ทันทีอาจารย์มีหลักสูตรนะคะ ให้คุณนะคะมีเทคนิคการทำนายด้วยแบบเข้าใจง่ายๆนะ เป็นการทำนายด้วยการส่งมอบพลังงานบวกนะคะให้คำแนะนำผ่านไพ่ให้แนวทางให้วิธีการ สอบถามเข้ามานะคะช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้เช่นกันค่ะ มาค่ะเราดูกันว่าหน้าไพ่ชาวราศีธนูที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีธนูคะต้องบอกก่อนนะคะว่าคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟแล้วก็เป็นปลายธาตุด้วยเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าชาวราศีธนูเนี่ยเป็นคนคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วนะคะ เป็นคนคล่องตัวเป็นคนไวปรับตัวเก่งเข้ากับทุกคนได้ง่ายโกรธง่ายหายโกรธเร็วนะคะ และไพ่ประจำราศีธนูก็คือไพ่นะคะ คือไพ่ The Temperance นั่นหมายถึงว่าจะไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่เท่าไหร่ค่ะ จะเคลื่อนที่เดินทางเคลื่อนตัวตลอดเวลาหรือไปนั่นไปนี่ ปรับตัวเก่งด้วยหรืออยู่ที่ไหนนานๆไม่ค่อยได้จะขี้เบื่อนะคะ นี่ความเป็นไพ่ประจำราศีแล้วก็ธาตุกำเนิดค่ะ และนี่คือหน้าไพ่ของคุณนะคะ ชาวราศีธนูที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนเริ่มต้นจากตำแหน่งที่1ถึง6เนาะแล้วก็7ถึง12นะคะ ตามตำแหน่ง12ภพตำแหน่งที่ 1 ตัวตนของคุณได้ไพ่วงล้อโชคชะตาหมายถึง ชาวราศีธนูคะเตรียมพร้อมเลยนะดวงชะตากำลังพลิกผันก็มีเรื่องดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้น อะไรที่ดูกังวลใจอึดอัดใจกลุ้มใจหรือไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยมีทิศทางดวงชะตากำลังพลิกผันพลิกสถานการณ์จะมีเรื่องดีเข้ามาจะมีโชคลาภก้อนใหญ่หรือมีเรื่องดีๆอะไรบางอย่างเกิดขึ้นสิ่งที่คิดที่ปรารถนาที่รอคอยอยู่มีทิศทางหมุนวนเข้ามาในดวงชะตาของเราในตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยนะคะ ดวงเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นและเกี่ยวข้องกับเรื่องความก้าวหน้าเติบโตการเงินก้อนใหญ่อะไรด้วยนะ เพราะฉะนั้นทิศทางดวงชะตาเปิดทางค่ะ เราดูเรื่องของการงานกันหน่อยค่ะแนวโน้มอย่างไรตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำคุณได้ไพ่ The Magician ถ้าไพ่ Magician มาบอกเลยนะคะว่า จะมีดวงในเรื่องของการสื่อสารการพูดคุยชาวราศีธนูถ้าคุณติดต่อสื่อสารพูดคุยเจรจากับใครในช่วงระยะเวลานี้แนวโน้มมีความสำเร็จจะได้ทำงานในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบในสิ่งที่ปรารถนาผู้ใหญ่ support ช่วยเหลือเอ็นดูมีความเติบโตก้าวหน้าใครกำลังรอในเรื่องงานเดินทางไกลต่างประเทศก็มีแนวโน้มจะเกิดความสำเร็จแต่ก็ถ้าได้เดินทางเมื่อไหร่จะนำมาซึ่งการเงินที่ดีมากขึ้นการงานที่มั่นคงการเงินก้อนใหญ่หรือมีเงินดีๆเข้ามาแต่ต้องรอบคอบในการตัดสินใจอย่าใจร้อนอย่าวุ่นวายใจอย่าบางทีมันมีความใจร้อนอะไรบางอย่างใจเย็นๆนะคะค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆปรับแก้ไขกับบางเรื่องบางราวบางทีต้องห่างไกลจากคนรักก็ได้นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานอาจารย์มองว่าต้นเดือนมาจะมีข่าวดีเรื่องของการสิ่งที่คิดที่ติดต่อที่พูดคุยที่เจรจาหรือไปสัมภาษณ์ไว้จะมีความสำเร็จดวงการงานเปิดทางโชคชะตาเปิดทางแล้วนะคะการงานโดดเด่นนะการเงินรายรับรายได้คุณได้ไพ่สามไม้เท้าอยู่ที่การวางแผนอะไรบางอย่างอาจจะหมายถึงติดตามสอบถามในเรื่องของการเงินที่ควรจะได้รับเงินปันผลเงินพิเศษเงินอะไรบางอย่างที่เราควรจะได้เป็นสิ่งที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นจังหวะที่มีรายรับเข้ามาในเวลานี้เพราะฉะนั้นทิศทางการเงินดีนะคะสามไม้เท้าคือทิศทางการเงินลงตัวมีเรื่องดีเกิดขึ้นมาจากการลงมือทำถ้าเกิดว่ารายจ่ายอาจารย์มองว่าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราต้องใช้เรื่องการเดินทางอาจจะหมายถึงการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์การลงทุนทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับใครบางคนก็ได้นะคะรายรับรายจ่ายสมดุลกันอยู่นะคะค่อนข้างจะมีรายรับที่ดีเข้ามาหรือจะมีเงินก้อนใหญ่มีโชคก้อนใหญ่เกิดขึ้นหรือมีเงินอะไรบางอย่างจากการซื้อขายอสังหาที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยหรืออาจจะหมายถึงทรัพย์ก้อนใหญ่เงินจะมีเข้ามาแต่ต้องเดินทางไปพูดคุยไปตกลงไปทำสัญญารอบคอบชัดเจนมีเหตุผลหาข้อมูลเตรียมความพร้อมเยอะๆทำอะไรก็ตรงไปตรงมานะคะจะมีดวงเดินทางไกลมองว่าอาจจะเป็นเรื่องการไปเจรจาไปตกลงอะไรบางอย่างในเรื่องของการเงินที่มันจะมีเข้ามานะหรือเป็นการลงทุนเพิ่มเติมจะมีความเหนื่อยๆบ้างนะคะก็พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะเรื่องของการเงินอาจารย์ว่าทิศทางลงตัวดวงชะตาเปิดทางการงานดวงชะตาเปิดทางค่ะความรักคนมีคู่10เหรียญมามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวอาจจะหมายถึงอะไรที่เรารอคอยกันอยู่ช่วยเหลือกันอยู่ส่งเสริมกันอยู่เกิดความสำเร็จดวงชะตาเปิดทางมีความมั่นคงเกิดขึ้นภายในครอบครัวมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวใครกำลังรอเรื่องการขายบ้านขายที่ดินขายที่อยู่อาศัยอสังหาต่างๆแนวโน้มจะมีความสำเร็จมีความเติบโตก้าวหน้าทิศทางจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาในบ้านนะคะเนี่ยไพ่10เหรียญมามีความเติบโตก้าวหน้ามั่นคงหรือที่อึดอัดใจวุ่นวายใจทะเลาะกันอยู่งอนกันอยู่ก็จะมีการปรับความเข้าใจกันได้
ต่อไปนะคะเราก็มาดูความรักของคนโสดค่ะที่มีความห่างไกลนะคะหรือไม่ก็จะมีใครบางคนนะคะกำลังเดินทางมาหามาพัฒนาความสัมพันธ์แต่ก็ต้องดูดีๆก่อนนะคะเพราะอาจจะมีเรื่องความเหงาๆมีอะไรบางอย่างที่ดูกังวลใจเพราะฉะนั้นความรักของคนโสดดูไปก่อนได้นะคะเพราะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ดูปกปิดเราอยู่ก็ได้ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ค่อยๆศึกษาค่อยๆดูใจแล้วค่อยๆตัดสินใจอีกครั้งในเรื่องของความรักของคนโสดนะคะเพราะฉะนั้นที่ทางความรักเนี่ยคนมีคู่ค่อนข้างที่โดดเด่นค่ะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแต่ความรักคนโสดต้องค่อยสังเกตก่อนอย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจใดๆนะคะต่อไปเรารู้สุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวังค่ะสุขภาพร่างกายต้องบอกเลยนะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นระวังเรื่องการเดินทางการเคลื่อนที่การเคลื่อนตัวระวังอุบัติเหตุเล็กน้อยอะไรฉับพลันที่มันจะมีเข้ามาอย่าใจลอยนะคะเวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหน
คนโสด แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยเฉพาะคนโสดระวังเรื่องของความทุกข์ใจระวังเป็นมือที่3หรือมีเรื่องไม่สบายใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นต้องควบคุมความรู้สึกตรงนี้นะคะอะไรก็ตามที่ดูไม่ชัดเจนก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวเนาะแนวโน้มดวงชะตาเปิดทางมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมีโชคลาภก้อนใหญ่การสื่อสารดีเจรจาดีนำมาซึ่งความสำเร็จดวงการงานดวงการเงินเปิดทางมีความมั่นคงโดยเฉพาะคนมีคู่มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแต่คนโสดต้องระวังเรื่องความสัมพันธ์มีอะไรปกปิดดูซ่อนเร้นนิดนึงนะคะใจเย็นๆไม่ต้องรีบตัดสินใจและนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนแรกของเดือนพฤศจิกายนก็ฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์นะคะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักแล้วกลับพบอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ